มาครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแกะเครื่อง N72 นะครับ อันนี้ <coughs> เป็นเครื่อง N72 ที่จะต้องเปลี่ยนแบต ทีนี้เรามาดูข้างหลัง ข้างหลังมันจะมีน็อต4ตัวมุม ก็ ขั้นตอนในการไขเราก็จะใช้หกเหลี่ยมตัวเล็ก หกเหลี่ยมตัวเล็กนี้ไปซื้อ DIY ได้เลยทั้งชุด นะ แต่เครื่องบางรุ่นมันจะใช้ไขควงแฉก อันเล็กเลย อย่างตัวเนี้ยใช้ไขควง แต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นหกเหลี่ยม โอเคนะครับเราก็ไขน็อตทั้ง4มุมนี้ ไขน็อตนะครับ ทั้ง4ตัว ส่วนขั้นตอนการแกะมันจะละเอียดนิดนึง นี่นะครับผมไขเสร็จแล้ว ให้ดูข้างๆอันนี้ตอนดึงออก เบาๆนะครับ เห็นสายแพรข้างในไหมครับ ขั้นตอนนี้ต้องเบาเบามือเลย ผมจะถ่ายยังไงให้เห็นดี นี่นะครับ ก็จะมีสายแพร โอเค ส่วนขั้นตอนนี้ ไม่ทำอะไร เราต้องแกะสายแพรที่อยู่ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดู มันจะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราเอามือเขี่ยได้แต่ต้องระวังนะครับอันนี้ โอเคทีนี้สายแพรหลุดแล้วเห็นไหมครับจะมีสายแพรอยู่เส้นหนึ่ง นี่สายแพรหลุดแล้วปุ๊บ ขั้นตอนนี้ระวังครับอย่ากระชาก เราหงายเครื่องขึ้น ใช้คีมปลายแหลม ปลายแหลมนะครับ คีบตัว <coughs> เนี่ยครับมันจะเป็น สายสัญญาณ อยู่นี่ เนี่ย เราใช้คีมปลายแหลมคีบมันออกมา โอเค ครับทีนี้ก็ออกมาแล้ว นี่ครับ ที่ตัวต้องระวังคือตัวนี้เลยสายแพรตัวนี้ บอบบางมากขาดง่ายด้วย ต้องระวังนิดนึงอันนี้นะครับ นะครับนี่คือภายในเครื่อง โอเคอันนี้สายนี้เป็นสายสัญญาณต้องใช้คีมหนีบออกมาระวังด้วย ทีนี้ ขั้นตอนการถอดแบตข้างใน โอเคครับมาต่อเลยทีนี้พอแกะออกมา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม ทีเนี้ยมันจะมีน็อต2ตัวอยู่ในนี้ เห็นไหมครับน็อต2ตัว2ฝั่งไขออกมามันเป็นตัวกันแบตสไลด์ อย่าลืมถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับ โอเคครับพอถอดมาแล้วก็จะเห็นแบตข้างในใช่ไหมครับ ที่บวมๆ ทีเนี้ยแบตบางก้อนอ่ะมันก็จะถอดง่ายบางก้อนก็จะถอดยาก ทีนี้เราเลยต้องมีตัวช่วย สักครู่ นี่ครับอันนี้เป็นสเปรย์อิเล็กทรอนิกส์เอาไว้ฉีดบอร์ดฉีดอะไรพวกนี้ครับมันสามารถละลายกาวที่ติดกับเครื่องได้ อันนี้หาซื้อที่ DIY ได้เลยยี่ห้อนี้ ทุกอย่างซื้อที่ DIY ได้หมดเลยครับ ทีนี้ ใช้สเปรย์ช่วยละลายกาว โอเคเนี่ยมันจะมี หลอดสีแดงๆทีเนี้ยเวลาเราพ่นอ่ะ เราพ่นใต้แบต เราพ่นตรงใต้แบตนะครับใต้แบตนี้ ใต้แบตอย่าไปพ่นข้างบน มันจะมีแบบรูช่องรูเล็กๆอะครับมันจะมีช่องที่ให้หลอดเนี่ยเข้าไปได้เราก็ฉีดเข้าไปข้างล่างข้างบนก็ถ้ามันมีรูเข้าไปได้ก็ฉีดนิดหน่อยครับแต่อย่าไปฉีดบนบอร์ดนี่นะครับฉีดแค่ฐานมันข้างล่างนี้ ที่ตรงที่เป็นแบตนะครับเดี๋ยวผมจะฉีดให้ดู ฉีดไม่ต้องเยอะครับไม่ต้องเยอะค่อยๆพ่น สเปรย์นี้มันจะไปละลายคราบกาวได้ โอเค ทีนี้รอสักพักหนึ่ง อย่างเงี้ยอย่างแบตบางก้อนอ่ะ มันแข็งมันบวมแล้วทีนี้มันจะดึงไม่ออก ทีนี้เลยต้องมาแกะด้านหน้าด้วย <coughs> เดี๋ยวตัดเป็นอีกคลิปให้ดูครับพอเมื่อกี้ด้านหลังแกะไม่ได้เลยต้องมาแกะด้านหน้า ด้านหน้านี่ ข้อควรระวังเยอะกว่าข้างหลังนี่ครับ มีทั้งสายแพร นะครับ ข้างหน้าเห็นไหมครับ จะมีสายแพร เหมือนกัน ไม่รู้ผมถ่ายเห็นไหมนะ จะมีสายแพร กับเส้น สาย โอเคสักครู่ ไม่ถนัดเลย โอเคพอมาข้างหน้านี่เห็นสายแพรไหมครับนี่สายแพร สายแพรนี่เราเอานิ้วดันก็ได้ครับเบาๆ โอเค ทีนี้ขั้นตอนที่ยากก็คือจะเป็นสายเส้นเล็กเส้นนี้ สายเส้นเล็กเส้นนี้จะติดอยู่กับตัวนี้อันนี้ต้องระวังที่สุดเลยเพราะว่าถ้าขั้วมันหักหรืออะไรก็แล้วแต่คือเครื่องจะใช้งานไม่ได้ อันนี้ระวังเลยนะครับเดี๋ยวผมขอระวัง ขอแกะก่อน มันจะมีเทปสีดำนี้แปะอยู่เก็บไว้นะครับ เก็บไว้แปะคืนมัน เนี่ยผมจะให้ดู เห็นไหมครับตรงนี้ตัวนี้ อย่าให้หักเด็ดขาด ตัวเนี้ย นี่ออกมาแล้ว นะครับอันนี้หน้าฝา ทีนี้ ก็จะมีตัวล็อกแบตเหมือนกันสองข้างไขออกมา นี่ออกมาแล้ว ทีนี้เราก็จะเห็นแบตละ เราจะเห็นแบตแล้วใช่ไหม เมื่อกี้คือที่ผมอะ ถอดจากข้างหลังแล้วมันดึงไม่ได้เพราะว่าแบตมันบวมมากเลยทีเนี้ย ก็เอาสเปรย์เนี่ยพ่นทำเขาซับเข้าไปตรงช่องนะตรงรูตรงที่มันเป็นช่อง ย้ำนะตรงที่เป็นช่องเท่านั้นนะครับ เพื่อให้มันละลายคราบกาว โอเค รอสักแป๊บหนึ่ง ทีนี้ขั้นตอนการดึงก็ เราจะดึงสายเส้นเก่านี้ก็ได้แต่ต้องระวังนิดนึง บางทีก็แน่นเกินไปถ้ามันแน่นเกินไปอ่ะเราก็หา อะไรก็ได้ที่มันไม่คมนะครับอะไรที่มันไม่คม ห้ามใช้ของมีคมเด็ดขาด อ่ะอย่างตัวอย่างผมจะใช้ตัวนี้หกเหลี่ยมตัวใหญ่ เพื่อจะดันแบตก้อนนี้ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมจะใช้หกเหลี่ยมตูดมันดัน โอเค นี่ครับเริ่มออกมาแล้ว ทีนี้ก็ใช้มือดึงได้เลย นี่ครับแบต ก้อนเดิม เนี่ยนะฮะมันจะมีกาวมีอะไรติดอยู่ครับมันเลยแกะยาก ก็เลยต้องใช้สเปรย์ช่วยพ่น โอเคทีนี้ เรามาดู เช็คความเรียบร้อยต่อมาก็ เป็นขั้นตอนเปลี่ยนแบตนะอันนี้ผมก็จะสาธิตคร่าวๆผมก็จะใช้แบตก้อนเก่าแล้วกัน เพราะเครื่องนี้มันเครื่องเสีย อ่ะทีเนี้ยแบตลูกนี้เข้ามาเนาะเราเอาแบตมาละเปลี่ยน ทีนี้เราก็ใส่ แล้วขั้นตอนเราใส่ไปเลยครับเราไม่ต้องยึดอะไรทั้งนั้น เราใส่เข้าไปเอา <coughs> สังเกตให้สายอย่างเนี้ย งั้นดูข้างหลังอีกทีโอเคเราจะใส่อย่างนี้ สมมติถ้าเราใส่อย่างนี้ปุ๊บสายเนี้ยมันก็จะอยู่คนละฝั่งกันสายมันต้องเสียบตัวนี้ นะครับมันอยู่คนละฝั่งกันเพราะฉะนั้นเราต้อง เอาสายให้อยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวนี้ นะเราจะได้ทำง่ายๆ โอเค พอเราใส่แบตเข้าไปแล้วก็เป็นอย่างนี้ เราจะเสียบช่องทุย เราก็จะเสียบช่องซ้ายมือของเรานะ นี่ช่องนี้ ถ้าเราหันเครื่องเนี้ยเข้าตัวใช่ป่ะ ก็จะอยู่ทางซ้ายสุดเลย โอเค โอเค ต่อมาก็ประกอบคืนเหมือนเดิม ขั้นตอนประกอบกลับเข้าเหมือนเดิม ทีนี้เราใส่แบตเรียบร้อยแล้ว โอเค ทีนี้ เราก็ใส่ แผ่นรองกลับเข้าไปเหมือนเดิม สักครู่ครับ ขาถอดง่ายฮะใส่กลับใส่ยากฮะ แนะนำไขควงที่มี ดูดน็อตด้วยนะครับ เห็นไหมครับใส่กลับเข้าเหมือนเดิมละ ทีนี้ การต่อหัวเข้าไป ก็เราก็ใส่แพรก่อน เอ้ยไม่ใช่เราใส่ สายสัญญาณเส้นเล็กก่อน <coughs> เพราะสายเส้นนี้สำคัญ แล้วก็อย่าให้ขาดอย่าให้งออย่าให้หัก เพราะว่าเห็นรูไหมครับนี่ นิดเดียวเอง กล้องไม่โฟกัส นี่ครับถ้ามันหักหรืองอหรือหลุดก็ใช้งานไม่ได้นะเครื่อง ต่อด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับโอเค แล้วก็เอาเทปดำที่เคยแปะตอนแรกมาแปะซ้ำกลับเข้าไปที่เดิม ต่อมาก็ใส่สายแพร นี่นะครับใส่แพรนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราใส่แพรให้มีดังเสียงดังกึบลงกิ๊บล็อกมันนะครับ โอเค ทีนี้ ก็ใส่น็อตเข้าไป ขออนุญาตตอบไว้ก่อน โอเคครับใส่เสร็จแล้วทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังเราก็ต้องใส่ตัวล็อกเหมือนกัน แต่ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนผมลืมเมื่อกี้ ทุกขั้นตอนต้องระวังหมดนะครับ ขออนุญาต ในกรณีอย่างนี้แบตมันจะยาวกว่าตัวนี่ เราไขได้ฝั่งเดียวก็ฝั่งเดียวก็ได้ครับอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไรไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวแค่การล็อกแบตไหลเฉยๆแต่แบตรู้สึกว่าแบตล็อตเนี้ย มันจะยาว <coughs> ซึ่งไอ้ตัวนี้จะใส่ไม่ได้ฝั่งหนึ่งหรืออาจจะใส่ไม่ได้เลยทั้งสองฝั่ง โอเค ทีนี้เราก็เสียบเข้าที่เดิม เนาะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นประกอบกับ มาครับทีนี้ถึงขั้นประกอบกับ อันหลัง โอเคทีนี้เราก็ ใส่สายสัญญาณคือใส่สัญญาณคือเราต้องอยู่ช่องของมันนะอย่าไปใส่ช่องอื่น อย่าไปสลับช่องมันมี2รูเห็นไหม มี2รูนะครับนี่อันนี้ สายอันนี้คือเป็นสายรับสัญญาณคือช่องสายสัญญาณแล้วก็คือช่องคอมไอช่อง GNSS นี่เห็นไหม ช่องมุมขวาถ้าเป็นปกติก็จะอยู่มุมขวา ช่อง GNSS ก็คือเราต้องเอาสายเนี่ยมาใส่ช่องนี้ นะโอเค ขั้นตอนนี้มันจะยากมาก โอเคทีนี้ผมต่อแล้วเนาะ ต่อมาก็ใส่สายแพร มันจะมีสายแพรอยู่เห็นไหมครับตรงนี้ โอ้ย ขอยกมาไม่ถนัด ใส่ให้ตรงล็อกเหมือนเดิม ให้ลงล็อกดังกึบนะครับ โอเคทีนี้ผมใส่แล้วเรียบร้อย แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิม ไขน็อต ทั้ง4มุม โอเคเรียบร้อยแค่นี้เอง ขั้นตอนง่ายๆแต่ว่าคนที่มือใหญ่ก็จะทำยากนิดนึงนะครับขนาดผมว่าผมก็มือใหญ่แหละแต่ก็ยังพอทำได้อยู่ แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแบตเน้นย้ำนิดนึงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน พยายามอย่าให้สายขาดหรืออะไรขาด เลยเพราะว่ามันจะมีผลต่อเครื่องและเครื่องตอนนี้เครื่องสำรองก็มีไม่เยอะอะไรก็มีไม่เยอะ นะทุกคนที่จะเปลี่ยนก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ขอความระมัดระวังนิดนึงก็ค่อยๆทำไม่ต้องรีบ นะ โอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ ส่วนของ อย่างที่ผมบอกก็จะมีหลักๆก็มีอยู่4ชิ้นเนาะก็จะเป็นหกเหลี่ยม อันนี้ซื้อ DIY ได้เลย ครีมปากแหลม DIY ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็เป็นไขควง หัวแฉกเล็กเนาะ อันนี้เผื่อไว้บางที่เท่านั้นแหละบางที่ที่ใช้หัวแฉกบางที่ก็ใช้หกเหลี่ยมแต่ส่วนใหญ่เป็นหกเหลี่ยมแล้วก็สเปรย์ ตัวนี้ซื้อ DIY หมดเลย มีขายที่ DIY อันนี้มันละลายคราบกาวได้ดีมากเลยโอเคแค่นี้ละครับขอบคุณครับ